ตอนนี้มิกก็ออกมาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยว มีเรื่องที่มิกอยากจะเล่าให้ฟังก่อนที่มิกจะได้มาเช่าโรงแรมนี้นะคะ หลังจากที่มิกออกจากที่กักตัวแล้ว แล้วมิกก็ไปเช่าอีกโรงแรมหนึ่งแต่นั่นไม่ใช่โรงแรมที่มิกเช่าอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยว มิก ก็บอกอีกทีนะคะ เรื่องมันแบบ น่าเศร้ามาก แล้วก็เสียดายเงินมากจริงๆ กระโปรงกางเกงถุงเท้าตัวเดิมนะคะ แต่กางเกงใน วันนี้เหลือแค่ตัวเดียว เนี่ยที่ใส่อยู่นี่ตัวสุดท้าย ต้องไปหา ห้างไปซื้อ เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยใหม่ละ อันนี้คือ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะข้ามถนนนะคะ มาดูว่าเราจะ มีชีวิตรอดหรือเปล่า โอเค ข้ามได้แล้ว 7-Eleven ตอนนี้มิกอยู่ที่ไหนมิกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูมัสคาร่ากัน ไม่มีมัสคาร่า มัสคาร่าไม่มีเลยนะ ดิฉันมาเพื่อมัสคาร่า แต่มัสคาร่าก็ไม่มี เจอแล้วไม่อยากจะเจออะไร ปักตรงนี้เลยเหรอ ถามว่าอายไหมก็นิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวไปละสวยแล้ว เฮ้ยยังไงร้านขายยานี่ไง
แล้วมันมีเป็นอย่างนี้อย่างนี้
มีโลตัสด้วยนะคะ ไป นี่ตอนนี้เราก็ อันนี้ กางเกงในอ่ะ ยังไงสิ่งที่มิกตามหา แต่ว่า เดี๋ยวเราต้องไปดูในห้างก่อนดีกว่า นี่นะคะ น่าจะเป็นโรงแรม ทำไมกล้องเป็นเบลอๆวะ โอ้ ชัดขึ้นเยอะเลย ไปห้างดีกว่า ไปซื้อเสื้อผ้า สิ่งที่เราสำคัญต้องการมากที่สุดก็คือเสื้อผ้านะคะ เพราะว่ามีคนไทยบอกว่า คนที่เดินผ่านเขาบอกว่า ไปทางนั้นนะคะ จะมีห้าง
ดูยากกว่านี้นะ
ลอตเตอรี่ มีแลกแบบ
โอ้โหใจร้อนยิ่งกว่าหนูอีกอะ
619ไหมคะ หรือ691
บอกเลขท้ายแล้วเดี๋ยวบอกให้19ไม่มี
หนึ่ง
นี่ไง ถ้าเอา619แสดงว่าเลขท้าย19
ไหนคะ
ฟังดีๆนะถ้าเอา619แสดงว่าเลขท้ายอ่ะ19 19หมด มีแต่91แต่ไม่มีหลัก6
อืม
แม่ค้าจะ bye bye เลข3ตัวนี่แหละ
<laughs>
เอาเลขอื่นได้ไหมหลักร้อย แต่19ไม่มีแล้วนะเพราะ19มันขายดี
อืม งั้นเราเอา
อะไรจะเอาก็ไปดิ
นี่ไงคะ
อ๋อก็เรียงคนละที่ <laughs> ก็ดูเขาเรียงเนี่ยเขาเรียงหวยมันมี2ตอนไงมันมีตอนหนึ่งกับตอนหนึ่งไง
มิกไม่เข้าใจเลย
อ๋อไม่แม่ค้าดูผ่านๆตกลงมันติดไหมวะ
ติดจำได้แล้วเนี่ยจับ700 8แล้ว
เอกเอาให้มึงแล้วนะ
ไม่แต่ตัวนี้ไม่รู้มันดูยาก
ได้ลอตเตอรี่มา1ใบนะคะ เรามาเสี่ยงดวงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค เมื่อกี้แบบ คนก็เห็นว่ามิกจะข้ามแต่เขาก็ขับรถแบบ ผ่านไปเลยอะไม่หยุดให้มิกเลยอะค่ะ นะคะทุกคนตรงนั้นจะเป็นห้างใหญ่ ที่เขาบอกมานะคะ มิกจำไม่ได้ว่ามันชื่อห้างว่าอะไร อ่านไม่ออกมัน ไกลสายตาสั้น เอ้ยใช่มิกต้องไป วัดสายตาด้วย เวลามิกจะถามแบบ ใครอะไรอย่างเงี้ยถามทางเขาแบบดูแบบเป็นกันเองใจดีมากเลยให้แบบข้อแบบความร่วมมือแบบอย่างดีเลยอะค่ะ มิกรู้สึกประทับใจในข้อนี้มากๆ แค่นี้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่าเซนจูรี่หรอแต่มันเขียนว่าบาร์บีคิวพลาซ่าอุ้ยมันไม่ใช่ละ แต่ว่าข้างในมันน่าจะมีเป็นห้างหรือเปล่า ลองเข้าไปดูก็ได้ เราจะลองเข้าไปดู ใช่ด้วยน่าจะเป็นห้างที่เขาบอกมา โอ้มีซูชิด้วย ตอนนี้รู้สึกเย็นทำไมหน้าเรามองจังวะ เดี๋ยว เสื้อผ้าแบบเสื้อผ้าสวยๆเลยเราต้องการเสื้อผ้าเพราะว่าเราไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยนะคะทุกคน เสื้อในตัวละ500แต่ว่า เรา อุ๊ยอันนี้โอเค ไม่มีครับมีแต่เป็นฟองน้ำอ่ะเราไม่ชอบฟองน้ำเราชอบแบบ ธรรมชาติเรียวๆอุ๊ยอันนี้ก็พอได้นะ ในร้านเครื่องสำอาง อันนี้คือร้านอะไรอ่ะ วัตสัน คนเราได้เข้าวัตสันแล้วนะ เราจะซื้ออะไรในวัตสันดี รู้สึกว่าเหมือนเราอยากมีอะไรจะซื้อเยอะมากอะแต่พอแบบมาใช่ปะ รู้สึกว่า กูจะมาซื้ออะไรวะแบบคิดไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไรอะอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนกันไหม <laughs>
บาทเมื่อช็อปครบสุทธิ500 บาทครับ ผลิต ภัณฑ์บำรุงผิวแบรนด์ Boost Boost Sun Boost Cucumber Boost Sheet Mask Boost
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มิกก็ กลับมาโรงแรมตัวเองแล้วนะคะ คือรู้สึกเหนื่อยมากวันนี้ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างอย่างเช่นทำผมนะคะมิกก็ได้ไปยืดผมมา แล้วก็ไปตัดแว่น แล้วก็ไปซื้อยา มิกป่วย น้องสาวป่วย <laughs> แล้วก็ได้ไปซื้อยามา แล้วก็ได้ไปซื้อกับข้าวนะคะ แล้วตอนนี้ก็ หิวมาก วันนี้มิกใช้เงินแบบ เยอะมาก คือ แล้วก็เจ็บใจอีกอย่างหนึ่งก็คือโรงแรมนะคะ โรงแรมไม่ตรงปกนะคะ แบบ ที่มิกเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกว่ามิกจะเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับโรงแรมให้นะคะ ก็คือตอนที่มิกกักตัวอยู่ที่โรงแรมอีกโรงแรมกักตัวใช่ไหมคะ คืนนั้นมิกก็ research ใน Google นะคะ แล้วก็หาโรงแรมว่าจะไปเช่าต่อไปนะคะ หลังจากกักตัวเสร็จ มิกก็ได้ไปเจอโรงแรมนั้นนะคะ แล้วก็คิดว่ามันโอเคดี แล้วก็ราคามันไม่ได้ถูก แล้วมันก็ไม่ได้แพงด้วย แล้วก็ คนรีวิวก็โอเค มิกก็เลย ในรูปมันก็ดูสะอาด มันดูโอเคเลย มิกก็จองนะคะ ผ่านเว็บไซต์หนึ่ง ซึ่ง พอไปจริงๆใช่ไหมคะ โรงแรมนั้นมันไม่ตรงปกค่ะ มันดูแบบ มันดูไม่สะอาด แล้วมันดูเก่า แล้วมันมีแบบประตู connect กับอีกห้องนึงอะค่ะ เชื่อมต่อกันอีกห้องนึง มิกรู้สึกแบบ แล้วแอร์มันเก่า แล้วมิกก็กลัว มิกก็ดูหนังมาเยอะใช่ไหม แต่มันก็เลยกลัว ที่สำคัญคือมันไม่มีหน้าต่าง ไม่มีหน้าต่างเลย แล้ว คือมันมีหน้าต่างที่เป็นแบบข้างในอะค่ะ หน้าต่างที่เป็นข้างใน ไม่ใช่แค่หน้าต่างที่เปิดไปแล้วก็เจอวิวข้างนอกนะคะ มันเป็นหน้าต่างที่เปิดไปแล้ว เห็นข้างใน เห็นช่องแอร์ เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มิกเลยรู้สึกว่าไม่ใช่ละ คือ ต้องขอเงินคืน แล้วมิกก็ลงไปข้างล่างไปขอไปถาม reception ว่าขอแบบเช็คเอาท์แล้วขอเงินคืนได้ไหม แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าถ้าจองผ่านโรงแรมโดยตรง ก็คือเงินมันก็จะมาทางโรงแรมโดยตรง เขาก็จะ อนุญาตให้เช็คเอาท์แล้วก็จ่ายเงินคืนให้ แต่ว่าเราอ่ะไป จองผ่านเว็บไซต์ก็คือเราต้องไป เคลมกับเว็บไซต์อะค่ะ ซึ่งมิกก็ลองส่งไปมิกก็เข้าใจ reception เขาก็มันก็เป็นเรื่องแบบมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว มันก็เลยไปเคลมกับส่งอีเมลไปทาง ทางเว็บไซต์นั้นที่มิกจองนะคะแต่ซึ่งมัน error แล้วมันส่งไม่ได้มิกไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่มิกจะลองพยายามติดต่ออีกครั้งหนึ่งซึ่งมิกนะคะไม่สะดวกจริงๆที่จะอยู่โรงแรมนั้นมิกก็เลยแบบโอเคงั้นช่างมันเถอะไม่สนใจเรื่องเงินแล้วมิกจะ check out อย่างเดียวมิกก็เลย check out โดยที่ไม่ได้เอาเงินคืนนะคะแล้วก็มาได้โรงแรมนี้นะคะ ซึ่ง วันนี้แบบเครียดเรื่องโรงแรมมากแบบหาโรงแรมจนเสียเวลาไปตั้ง2 ชั่วโมงเนี่ยคือมันเครียดมากอะแล้ว เรื่องเงินด้วยเราก็เสียเงินไปแบบ ก็เกือบ 5,000อยู่นะคะคือ แล้ว แต่มิกจะลองพยายามติดต่อทางเว็บไซต์อีกรอบหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันจะได้อะไรไหม ก็นั่นแหละค่ะวันนี้เสียเงินแล้วก็เสียเงินตัดแว่นไป หลายหมื่น ประมาณที่จริงราคาแว่นอะประมาณ 20,000 แต่ว่ามิกอะได้ส่วนลดเขาลดแบบให้มิกแบบว่าแบบสุดยอดแบบกระหน่ำจริงๆอะเพราะว่าเขาอยากให้มิกได้แว่นนะคะ ตอนแรกมิกคิดว่าคงไม่แพงประมาณ 6,000 7,000 อะไรเงี้ยแต่เอาไปจริงๆมันปาไป 20,000 เลยนะ 20,000 กว่าบาทอะแล้วเพราะว่าสายตามิกมันสั้นมากแล้วมันแบบมันแย่มากอะค่ะมิกก็ โอเค ซึ่ง ก็มัดจำไว้ก่อนไปพันเพราะเงินไม่พอนะคะวัด คือถ้าจ่ายหมดมิกก็ไม่มีอะไรจะกินข้าวเลยนะคะก็นี่แหละค่ะเรื่องก็มีแค่นี้นะคะ โอเค วันนี้ผ่านไปด้วยดีก็โอเคแล้วค่ะงั้น มากินข้าวกันเถอะค่ะ เงินของดิฉันเสียไป โอเคค่ะงั้น vlog วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ทุกคนแบบติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะคะแล้วก็อยากให้มิกทำอะไรก็บอกมิกได้เลยนะคะว่าแล้วมิกก็จะพยายามทำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ